หุ้นปันผลก่อนแต่งอาจกลายเป็นสินสมรสได้ คุณรู้ไหมครับว่าเพราะอะไร หลายคนรู้กันอยู่แล้วว่าทรัพย์สินที่มีอยู่ก่อนแต่งงานจดทะเบียนสมรสเป็นสินส่วนตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ณวันที่คุณจดทะเบียนสมรสแล้วมันมีเงินปันผล ไอ้เงินปันผลเนี่ยถือเป็นสินสมรส และด้วยความเข้าใจผิดตรงเนี้ยครับ ส่วนใหญ่แล้วมันจะไปอยู่ในบัญชีเงินก็ปนกันอีก และเงินก้อนนี้ก็จะเอาไปซื้อหุ้นตัวใหม่ ระวังไอ้หุ้นตัวใหม่เนี่ยมันจะกลายเป็นสินสมรส ถ้าคุณใช้ปันผลซื้อ และมันจะกลายเป็นสินส่วนตัว หากคุณใช้เงินก่อนที่คุณจะแต่งงานไปซื้อ วันนี้ผมรณรงค์วางแผนทรัพย์สินครอบครัวดีๆ เพราะหลายคู่สำหรับทายาทธุรกิจด้วยโดยเฉพาะเลย ไม่จดทะเบียนสมรสกัน ไม่จดทะเบียนสมรสกัน มีลูกก็กลายเป็นกรรมสิทธิ์ร่วมจากร่วมกันทำมาหากิน เงินพวกเนี้ยตกลงมันเป็นสินส่วนตัวสินสมรสหรือกรรมสิทธิ์ร่วมกันแน่ อย่าปล่อยให้ลูกหลานครอบครัวคุณต้องฟ้องร้องอะไรเรื่องพวกนี้เลย วางแผนทรัพย์สินตั้งแต่วันนี้
ทรัพย์สินกิจการ สินส่วนตัว สินสมรส แบ่งอย่างไรไม่ให้เกิดปัญหา สนใจรับคู่มือบริหารทรัพย์สิน หรือขอรับคำปรึกษาได้แล้ววันนี้ สอบถามเพิ่มเติมตามลูกศรนี้ได้เลย มีแผนก่อนมีแผล